สวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ผมมีนิทานน่าตื่นเต้น และแฝงด้วยข้อคิดดีๆ มาฝากกันครับ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า สมบัติใต้ภูเขาสีรุ้ง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่เชิงเขา ชาวบ้านเชื่อกันว่า บนยอดเขาที่ส่องแสงเป็นสีรุ้งทุกครั้งหลังฝนตกนั้น มีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าเดินทางขึ้นไป เพราะเส้นทางเต็มไปด้วยความลำบาก วันหนึ่ง เด็กชายชื่อพีทซึ่งเป็นคนกล้าหาญและใจดี ตัดสินใจออกเดินทาง เขาไม่คิดถึงสมบัติสำหรับตัวเอง แต่หวังจะหาของมีค่าเพื่อช่วยหมู่บ้านที่กำลังขาดแคลน ตลอดเส้นทาง พีทต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เจอสายลมแรงที่พัดจนเกือบล้ม เจอก้อนหินใหญ่ขวางทาง และเจอลำธารกว้างที่ต้องหาวิธีข้ามไปให้ได้ แต่ด้วยความพยายามและหัวใจที่ไม่ย่อท้อ พีทก็ค่อยๆฝ่าฟันไปจนถึงยอดเขาสีรุ้ง และเมื่อเขามาถึง กลับไม่ได้เจอหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยทองคำหรือเพชรพลอย สิ่งที่เขาพบคือ แสงสีรุ้งที่ส่องลงมายังใจของเขา พร้อมกับข้อความโบราณว่า สมบัติที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในสิ่งของ แต่อยู่ที่ความกล้าหาญ ความดีงาม และการแบ่งปันเพื่อตัวเองและผู้อื่น พีทยิ้มออกมา และนำบทเรียนนี้กลับไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนต่างซาบซึ้ง และหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ไม่ใช่เงินทองหรือสิ่งของล้ำค่า แต่คือหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญ ความเมตตา และการแบ่งปันครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจฟังนิทานเรื่องนี้ แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะครับ